นี่ อันนี้
ไม่ หันโลโก้ก็ถือว่าหันโลโก้
อันนี้เป็นชานมไต้หวัน บราวน์ชูการ์นะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมรสชาติดูว่าจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้นะ
เดี๋ยวนะคะพี่ โอเค
นี่นะคะเรามาได้มาทั้งสามแก้วแล้ว อันนี้เป็น ชานมไข่มุกแบบพรีเมียมนะคะ ส่วนอันนี้เป็น ชานมไข่มุกแบบ บราวน์ชูการ์ อันนี้จะเป็นแบบ original ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมพรีเมียมกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะอยู่กับยินในช่อง YinFinFood ค่ะทุกคนค่ะตอนนี้นะคะยินอยู่ที่สวนสาธารณะวังมัจฉาหนองบัวค่ะทุกคนนี่นะคะ วันนี้จะพาทุกคนนะคะ ไปกินชาไข่มุกร้านหนึ่งที่อยู่ข้างหนองนี่เองจ้ะนี่เลยเป็นร้านนี้ค่ะร้าน Mix Milk ค่ะทุกคนค่ะเป็นร้านชานมไข่มุกที่เปิดเป็น ตู้คอนเทนเนอร์แบบนี้เลยค่ะน่ารักมากทุกคนค่ะเป็นคาเฟ่ชาไข่มุกที่คนอุดรเนี่ยชอบมาถ่ายลงโซเชียลมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าร้านจะน่ารักขนาดไหนนะคะ ก็จะเป็นทางเดินเหมือนทางม้าลายเดินเข้ามาแบบนี้นะคะ ตอนร้านนี้เนี่ยเขาจะเปิดประมาณ สิบเอ็ดโมงไปจนถึงสามทุ่มนะคะทุกคนมีหลากหลายเมนูให้เลือกนะคะมีทั้งเมนูชาไข่มุกแล้วก็มีทั้งเมนูโซดาด้วยจ้ะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนะคะว่า มีอะไรบ้างนะคะ อาจจะมีพูดคุยกับเจ้าของร้านนิดหน่อย <laughs> นี่เลยจ้าว้าวข้างในจะเป็นแบบนี้ นี่เลยอันนี้ก็คือตู้คอนเทนเนอร์นะคะเขามาทำเป็นร้านชานม นี่เลย ก็จะมีโต๊ะให้นั่งอยู่สองโต๊ะ นี่ เดี๋ยวจะแนะนำเมนูของทางร้านก่อนนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้เมนูขึ้นชื่อนะ อันนี้ที่เขาขายดีก็คือเป็นชาไทย อันนี้ก็อร่อยนะคะ แล้วก็เป็นชานมไต้หวันเป็นพีทั้งพรีเมียมแล้วก็มีแบบ original จ้า นี่เลย แล้วก็เป็นพรีเมียมชาเขียวนี่ อันนี้ก็เป็นพวกชาต่างๆ แล้วก็มีเมนูโซดาด้วยนะคะ ที่นี่เนี่ยจะเริ่มต้น สี่สิบห้า บาทค่ะทุกคน นี่นะคะ ไปจนถึง หกสิบห้า บาทจ้ะ แล้วก็ราคาเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับแก้วที่เราเลือกนะคะ ก็จะมีเป็นไซส์ M แล้วก็ไซส์ L จ้ะทุกคนค่ะ นี่นะคะ อย่างเช่นเนี่ยชาไทย original หรือว่าชาไต้หวันพรีเมียมเนี่ยก็จะมีไซส์ M สี่สิบห้า บาท ไซส์ L ห้าสิบห้า บาทค่ะ เป็นชานมไต้หวัน บราวน์ชูการ์นี่ก็จะเป็น M ห้าสิบ L หกสิบ ค่ะ อันนี้อันนี้อร่อยนะ เคยกินหลายรอบมากเลย อันนี้ก็คืออันนี้เป็นชาชาไทยหรือว่าชาเย็นเนี่ยเป็นสูตรที่เขาคิดค้นขึ้นมาใหม่นะคะ เป็นสูตรของทางร้านเลย จะเป็นชาไทยแล้วก็ชาเขียวพรีเมียมนี่ค่ะ แนะนำเลยนะคะ ส่วนอีกเมนูหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยจะต้องลองนะคะ นี่คือเป็นนมสดสตรอเบอรี่ค่ะทุกคน อร่อย ข้างบนนี่คือจะเป็นนมสดนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับแยมสตรอเบอรี่ค่ะ จะออกรสหวานๆนิดนึง นี่นะคะ นี่จะเป็นไข่มุก บราวน์ชูการ์ของทางร้านนะคะ ที่นี่เนี่ยเขาก็จะต้มสดใหม่ทุกวันนะคะ ไม่มีเก็บค้างคืนนะคะ เพราะว่าจะทำให้ไข่มุกเนี่ยแข็งนะคะ ทุกคนจ๋าไม่อร่อยค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงนะคะ ร้านเพิ่งจะเปิด แล้วก็เรามีออเดอร์แรกมาเลยค่ะ เป็นออเดอร์จาก Grab นะคะ อันนี้เราจะแยกแยกน้ำแข็งใช่ไหมคะคุณอุ้มคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> นี่เลย เอ่อ original กับพรีเมียมนี่ต่างกันยังไงอะคะ
ถ้าต่างกันต่างกันในเรื่องของกลิ่นและรสชาติ ถ้าเกิดว่า original เนี่ยจะเป็นชาเข้มกลิ่นเข้ม
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นพรีเมียมนี่จะเป็นชาอ่อนแบบลุ่มลึกหน่อย
อ
เออืแล้วก็แต่ถ้าในเรื่องของ
ม
story ที่มันแตกต่างกันเพราะว่าเอ่อ original นี่คือไต้หวันดั้งเดิมอะเขาจะใช้ใบชาอัสสัมเออนั่นแหละแล้วก็ใช้ใบชาอัสสัมของไต้หวันเหมือนกันเราก็เลยตั้งชื่อว่า original ก็คือเป็นแบบรสชาติดั้งเดิมอ่ะเป็นชานมดั้งเดิมของไต้หวันอ่ะเขาใช้ใบชา
อ่า ตอนนี้นะคะทุกคนค่ะ เราจะสั่งชาทั้งสองแบบมามาลองกินกันนะคะ แล้วเราจะบอกว่าแต่ละสูตรเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะคะ ระหว่าง original กับพรีเมียมค่ะ แล้วที่ร้านมีไข่มุกเป็นแบบสีเหลืองๆไหมคะ หรือว่าเป็นแบบเป็นบุกไหมคะ
มีบุกแล้วก็มีไข่มุก บราวน์ชูการ์แบบนี้แล้วก็มีมุกบุก
อืม
ไป เรา มันก็จะมีติ๊กอยู่อันนี้พรีเมียมมัน
พรีเมียม
original เชิญไปนั่ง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 
อืม นี่ค่ะเดี๋ยวเรามานั่งก่อนนะคะเราได้มาแล้วค่ะสองแก้วนะคะเป็น original แล้วก็
พรีเมียม
พรีเมียมนะคะสีไม่ต่างกันเลยเนาะนี่แล้วเป็นน้ำสีน้ำตาลก็คือเขาเรียกว่าอะไรอะ บราวน์ชูการ์ เหรอ
ตัวซอสราดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
brown sugar
อืม
อ๋อจริงๆเออจริงๆก็ทำเมนูนี้ด้วยเนาะ
ใช่
ไม่ชินอ่ะอันนี้ คนก่อนนะคะ คนให้ไข่มุกหายร้อนก่อนนะคะ
อันนี้เราจะทำเป็นเมนูชานมไต้หวัน
ชานม
บราวน์ชูการ์ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่เขาก็จะมีเขาเรียกเขาเรียก
อันนี้ก็จะเป็น
บราวน์ชูการ์ ใช่ไหม
ซอส brown sugar จากไต้หวันนะคะตัวนี้จะหอมคาราเมลมาก
อ๋อ อันนี้เป็นของนำเข้านะคะ
ๆค่ะนำเข้า
รสชาติมันจะเป็นยังไงอะคะ
อันนี้ก็จะหวานหอมแบบไม่หวานแสบคอนะแบบหวานละมุนละมุน
หวาน คล้ายๆคาราเมลใช่ป่ะ
ใช่แล้วก็มีกลิ่นแบบคาราเมลนิดนึงกลิ่นน้ำตาลไหม้คาราเมล
นี่อันนี้
ไม่ หันโลโก้ก็ถึงว่าหันโลโก้
อันนี้เป็นชานมไต้หวัน บราวน์ชูการ์ นะคะเดี๋ยวเรามาลองชิมรสชาติดูว่าจะเป็นยังไงนะคะเขาบอกว่าชาร้านนี้เนี่ยอร่อยเด็ดจริงๆเขาคิดค้นมายาวนานมากกว่าจะได้มาเปิดร้านนะจะบอกให้ก็คือเอาที่มันลงตัวสุดๆแล้วถึงสามารถเปิดได้นะคะนี่เลยค่ะเดี๋ยวเรามาลองกันจ้านี่นะคะเรามาได้มาทั้งสามแก้วแล้วอันนี้เป็นชานมไข่มุกแบบพรีเมียมนะคะส่วนอันนี้เป็นชานมไข่มุกแบบ บราวน์ชูการ์ อันนี้จะเป็นแบบ original ค่ะเดี๋ยวเรามาลองชิมพรีเมียมกันก่อนนะคะอืม อันนี้นะ
เดี๋ยวนะคะพี่
อัน
โอเค
<laughs> อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมชาสองอย่างนี้นะคะ ก็คือเป็นชาพรีเมียมแล้วก็ original นะคะ ว่าจะมีความแตกต่างกันยังไงนะคะ นี่เลยชาพรีเมียมค่ะ อืม เทค texture เขาจะเป็นแบบว่าเป็นแบบนุ่มลึกนะคะ ทุกคนค่ะ เป็นแบบชาอ่อนๆนะคะ อันนี้เดี๋ยวเรามาลองเป็น original ดู original เนี่ยกลิ่นของใบชาเขาเนี่ยจะชัดกว่านะคะ ก็คือแบบเป็นแบบชาเข้มกลิ่นเข้มนะคะ กลิ่นของใบชานี่ก็คือชัดมากเลยค่ะ ส่วนไข่มุกของเขานะคะก็จะนุ่มนะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยจะบอกว่าเขาจะใช้ไข่มุกเนี่ยสดใหม่วันต่อวันต้มใหม่ตลอดเลยนะคะ นี่เลยจ้า ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นชานมไต้หวัน บราวน์ชูการ์นะคะ ก็จะมีซอส บราวน์ชูการ์นำเข้าจากไต้หวันโดยตรงเลยนะคะ นี่เลยจ้ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะ ว่าจะอร่อยขนาดไหนนะ
คนไหนแม่
ต้องเขย่าใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ คนคนหน่อยค่ะเพราะว่าเพราะว่าซาบาชูก้ามันจะตกลงไปข้างล่างแล้ว
อันนี้ก็นุ่มลึกนะ นุ่มลึกละมุนนะคะทุกคน แล้วก็จะได้กลิ่นของ บราวน์ชูการ์แบบมีแบบคล้ายๆกับคาราเมลอ่อนๆอย่างเงี้ย
ไข่มุกเป็นไง
อืม
ไข่มุกมัน
แล้วก็สูตรของทางร้านเนี่ยก็จะเป็นแบบชาที่แบบว่าไม่ไม่ไม่หวานไม่จืดมากนะ ไม่หวานมากไม่จืดมากกลิ่นแบบรสชาติกลางๆนะคะ
ความหวานของที่ร้านเราสามารถเลือกระดับความหวานได้ด้วย
อ่า แต่เราก็สามารถเลือกระดับได้ จะเอาหวานน้อยหวานกลาง
อืม
หรือว่าหวานมากก็สามารถบอกแม่ค้าได้เลยจ้า ส่วนราคาเนี่ยนะคะ อันนี้ราคา อันนี้แก้วเป็นแก้วไซส์ M หรือไซส์ L คะ
ไซส์ L ค่ะ
อันนี้เป็นไซส์ L นะคะ ส่วนแก้วแต่ละไซส์เนี่ยราคาจะไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคนค่ะ อย่างเช่น อันนี้เนี่ยเป็นชาพรีเมียมไซส์ L ใช่ไหมคะ อันนี้แก้วเท่าไหร่คะ
ห้าสิบห้าค่ะ
อันนี้แก้ว ห้าสิบห้า บาทจ้า อันนี้เป็น บราวน์ชูการ์นะคะ จะไปจะเป็นราคา
หกสิบบาท
หกสิบ บาท นี่เป็น original นะคะ ราคาจะอยู่ที่ ห้าสิบห้า บาทจ้า ราคาไม่ได้แพงอะไรเลยนะคะ ถ้าเทียบกับคุณภาพของชาที่เขาคัดสรรและนำเข้ามานะคะ ทุกคนค่ะ หรือว่าใครไม่สะดวกมาที่ร้านนะคะ สามารถสั่งทางออนไลน์ได้เลยที่ Grab แล้วก็ ไลน์ แมน นะคะ ทุกคนค่ะ จะบอกว่าร้านนี้นะคะ เปิดตั้งแต่ เก้าโมงไปจนถึง หกโมงเย็นนะคะ ทุกคนค่ะ ร้านหยุดวันอาทิตย์จ้า จะบอกว่าฝากหน่อยนะคะ ร้าน Mix Milk อยู่ข้างกับสวนสาธารณะวังมัจฉาหนองบัวอุดรธานีค่ะทุกคนค่ะ แวะมาถ่ายรูปแวะมาอุดหนุนชากันได้นะจ๊ะ ชาเขาเยี่ยมจริงๆค่ะ